สวัสดีครับ กระผมนาย Pradapchai Inmanee โรงเรียนชุมแสงสงคราม อุดรคณารักษ์อุปถัมภ์ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ขอมานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่อง ระบบแจ้งเตือนการลืมเด็กภายในรถผ่านแอปพลิเคชัน Line จากข่าวการเสียชีวิตของเด็ก จากสาเหตุ เด็กได้ถูกลืมทิ้งไว้ในรถตู้ของโรงเรียน ถือเป็นเหยื่อเด็กที่จบชีวิตกับการถูกลืม เรียกได้ว่าปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาที่ซ้ำซาก ไม่ถูกนำมาแก้ไขอย่างจริงจังเสียที จากการวิจัยพบว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 5 ปี จะถูกลืมไว้ในรถมากที่สุด และเป็นช่วงวัยที่ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ หากไม่ได้รับการสอน จากปัญหาและความต้องการดังกล่าว ผู้จัดทำจึงได้ทำการออกแบบ ระบบแจ้งเตือนการลืมเด็กในรถตู้ ด้วยบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ IPST Wi-Fi สามารถดูข้อมูลการนับจำนวนเด็กเข้าออกจากรถ หลังจากที่ดับเครื่องยนต์แล้วพบว่ามีเด็กติดอยู่ในรถ ระบบสามารถแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line เพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากการลืมเด็กไว้ในรถ จุดประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาสาเหตุของการลืมเด็กภายในรถ 2. เพื่อสร้างเครื่องแจ้งเตือนเด็กติดภายในรถ 3. เพื่อหาประสิทธิภาพเครื่องแจ้งเตือนเด็กติดภายในรถ เทคนิคที่ใช้จะใช้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ IPST Wi-Fi เชื่อมต่อกับ ZX Sonar โดยเขียนโปรแกรมผ่าน KBIDE แล้วแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน Line หลักการในการเขียนโปรแกรม จะใช้การตรวจสอบเซ็นเซอร์ครั้งละ 2 เซ็นเซอร์ เพื่อดูว่ามีการเดินเข้ารถหรือออกจากรถ จากนั้นจะเก็บไว้ในตัวแปรที่แยกกัน แล้วนำมาตรวจสอบว่ามีเด็กเหลืออยู่ในรถหรือไม่ ร่วมกับการตรวจสอบสถานะการทำงานของเครื่องยนต์ จากนั้นจึงส่งไปแจ้งเตือนในระบบแอปพลิเคชัน Line
ครับสำหรับระบบแจ้งเตือนการลืมเด็กไว้ในรถนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับเราก็ได้จำลองโมเดลนะครับ การทำงานนะครับ โดยใช้รถโมเดลรับส่งนักเรียนนะครับเชื่อมต่อกับบอร์ด IPST Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกจำนวน 2 ตัวนะครับแล้วก็จะมีสวิตช์นะครับสำหรับแสดงการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ ในกรณีที่เด็กนะครับเดินขึ้นรถก็จะผ่านเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับ ทั้ง 2 ตัวแล้วก็เดินขึ้นรถเข้าไปนะครับ ระบบก็จะนับว่ามีเด็กเข้า 1 คนนะครับ ในกรณีที่เด็กออกนะครับ เด็กก็จะผ่านเซ็นเซอร์นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็จะนับ เด็กออก 1 คนนะครับ ในการแจ้งเตือนเนี่ยถ้ามีจำนวนเด็กเข้ากับเด็กออกไม่เท่ากันนะครับ พร้อมกับ การทำงานของรถก็คือแสดงว่าดับเครื่องยนต์นะครับ ระบบก็จะส่ง สัญญาณเตือนนะครับ ไปยังแอปพลิเคชัน Line ในโทรศัพท์ครับ ระบบนี้ก็นะครับสามารถแจ้งเตือน การลืมเด็กไว้ในรถได้ครับ
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถใช้บอร์ด IPST Wi-Fi ร่วมกับเซ็นเซอร์ชนิดต่างๆ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาการลืมเด็กภายในรถ 2. สามารถใช้ระบบ IoT ผ่านแอปพลิเคชัน Line เพื่อใช้ในการแจ้งเตือนการลืมเด็กภายในรถ 3. นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาด้านอื่น ๆ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม 1. นำไปใช้ร่วมกับเซ็นเซอร์อื่น ๆ เช่น Motion Sensor เป็นต้น เพื่อให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น 2. นำไปทดสอบในสภาพจริง กระผมขอจบการนำเสนอการประยุกต์ใช้บอร์ด IPST Wi-Fi ไว้เท่านี้ ขอขอบคุณมากครับ